By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับเจอกันช่วงเย็นนะครับกับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม ขาเข้าคลองเตยครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ วนลงมานะครับวนลงมากับ จากทางด่วนนะครับลงมาถนน บางนาตราดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอท่านเอก ไปใส่มาใส่เลย ติดตั้งแต่บนสะพานครับแล้วก็ ลงมา จะถึงนี่เลย แต่เลนข้างในท่านผู้ชมสังเกตดูเลนในนะใต้ทางด่วนขวามือนะครับ คือรถยังโล่งนะครับ มันจะติดตรงนี่แหละตรงห้างตรงนี้แหละ ห้างสรรพสินค้าอะไรเนี่ย ติดประกาศเลยพี่น้องนะครับ รถเลนทางขวาก็จะมาปาดเข้านะครับ ส่วนออกรถออกจากห้างก็จะปาดออก ของเราก็จะไปตรง <laughs> อีกอย่างน่าจะมีอุบัติเหตุด้วยนะครับ หรือไม่ก็ด่าน โอ้อุบัติเหตุดีๆ ทำกันครับตรงไฟแวบๆแวบๆแวบๆนะครับ เลือกทางผิดครับพี่น้อง ตอนแรกผมจะเข้า ทางคลองตันนะ แต่ผมดูแล้วมันน่าจะ ทางคลองตันมันน่าจะ รถติดมากกว่าเพราะว่า มันมีหลายแยกนะครับเส้นคลองตันเนาะ มันมีหลายซอยครับ เดี๋ยวรถเก่าพุดพุดโพ่โพ่นะครับรถเข้ารถออกถ้าไปทางนี้ก็มันก็วิ่งยาวทีเดียวเลย แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดครับท่านผู้ชม อื้อซ่าเลยครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับไม่ติดเวลา ไปอยู่ไม่พูดอะไรว่าไปหรอกเขาอยากไปกันทุกคนแหละ โอ้ยยากเอียงอีกเนาะ ยากกว่าเลย ดูครับ กักรถไว้นะครับกักรถไว้ มึงถนนรถเอา กักรถไว้ครับ ตำรวจกักรถไว้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้ดู โอ้คุณครับ ชนกันแล้วกักรถไว้อะไรของมันวะเนี่ย นะครับรถเปียบตรงไฟแบบนะพี่น้อง น่าจะเคลียร์กันไม่ลงตัวหรือเปล่าเอา รถไปไม่ได้อีกท่านผู้ชมเบิ่ง ชนท้าย BM วีโก้ชนท้าย BM ผู้สาวไปตอนว่า BM เว้ย BM ผู้หญิงครับ รู้สึกว่าน่าจะร้องไห้ด้วยเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ ทำให้รถติดเบิดเลยพี่น้อง ผมไม่รีบนะครับใครจะปาดไปไหนปาดเลยนะครับไม่รีบ ผมเบรกครับวันนี้ใจเย็นจริงครับ แดดมาเบิดมือพี่น้องเอาปกติถ้ามาจริงๆก็ ประมาณบ่ายสองนะครับก็ถึงนะครับบ่ายสองบ่ายสามไม่เกินนี้หรอก อันนี้วิ่งมาแบบชิวมากครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นถนนบางนาตราดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ถนนบางนาตราด นี่ลงมาแล้ว วันนี้ไม่ติดเวลานะครับวันอาทิตย์ ตอนแรกว่าจะเข้าคลองตันนะครับว่าจะไปคลองตันแล้ว ผมสองจิตสองใจแล้วตีไฟเลี้ยวแล้วดิ ตีไฟเลี้ยวจะฉีกซ้ายออกไปแล้วนะครับ แต่ทางนี้มัน วิ่งตรงอย่างเดียวนะท่านผู้ชม ได้สองจิตสองใจครับ สุดท้ายผิดซ้ำ สุดท้ายผิดจ้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะครับท่านผู้ชม เป็นเวลาที่ พนักงาน สาวโรงงานบ่าวโรงงานนะครับไปกินเนื้อย่างครับเวลาเนี่ย แต่ก่อนผมอยู่ผมก็ไปครับ จะไปวันเสาร์นะครับไปวันเสาร์ไปคืนวันเสาร์นะครับเลิกงานแล้วก็ไป กินเนื้อย่างครับ แล้วก็เมา แล้วก็ตื่นขึ้นมาอาทิตย์ก็หยุดนะครับนอนตื่นสายๆบางคนก็ไป ตกปลานะครับบางกลุ่มก็กินเหล้ากินเบียร์ นะครับ ชีวิตโรงงานแต่ก่อนนะครับแบบเป็นแบบนั้นนะครับ ต้นเดือนก็กินดีอยู่แซ่บครับกินแซ่บอยู่แซ่บครับอันนี้พูดถึงชีวิตผมนะแต่ก่อนนะ ต้นเดือนนี่โอ้ยเงินเดือนออกเนาะพี่น้อง กินแซ่บครับแต่ปลายเดือนผมกินต้มมาม่าพี่น้อง <laughs> ก็กินข้าวอยู่หรอก ทอดไข่ต้มมาม่าต้มไข่โอ้มันนั่นแหละ แต่ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะ อยู่ห้องผมได้กี่นี่ บ่มีหยังนะครับ มีทีวีอยู่เครื่องเดียวว่า ซื้อทีวีเครื่องเดียว 2,500 เท่านั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ พัดลมก็ไม่มีเพราะว่าในห้องมันมี พัดลมเพดานให้นะครับ พัดลมตัวง่ายๆนะครับ ห้องน้ำรวม ค่าห้อง 1,300 นะครับ เอา 1,300 ค่าน้ำคิดรวม ค่าไฟ คิดแยกนะครับ ว่าได้ส่งกลับบ้านอย่างเดียวเราพี่น้องไม่ได้กินสืบมือไป นะครับ ถึงเวลากลับบ้านก็มีตังค์อยู่เดือนเดียวนั่นแหละ สิ้นเดือนมาก็ได้เงินแล้วก็กลับบ้าน ก็มีเงินอยู่ตรงนั้นแหละผม มาย้อนดูมาย้อนคิดคืนหลังคือแบบ โอ้ เหนื่อยอะ เหนื่อย แล้วก็มาขับรถที่มาขับได้ไงก็ เลิกกับแฟนคนแรกนะครับ ก็ย้อนงานกรุงเทพนี่แหละไม่งานกรุงเทพ เฮ้ยไปเห็นงานที่บ้านแล้วเนาะกลับบ้านไป ได้เลิกกัน นะครับมาขับรถได้ยังไงก็มาได้เมียคนนี้นะครับมาได้แฟนคนนี้ คนปัจจุบันนะครับ ทางก็เจ้าขับรถครับพี่น้อง ทางบลุงทางนั่นเขาขับรถนะครับ ผมก็พอที่จะ สอดแทดเป็นเนี้ยมันก็เลย ได้มาขับน้ำเพลินนี่ครับ ก็เลยได้มาขับรถหลังจากขับรถผมก็ดึงเพื่อนมาขับก็ พวกเสียคึ้มเสียลุงนะครับ มาขับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ที่ดึงมาขับหลังจากที่รถว่างเนาะ ดึงมาขับน้ำกันครับ แต่ตอนนี้ก็ แยกย้ายไปมันแล้วครับพี่น้อง เสียลุงก็กลับไปทำงานเดิมนะครับ น่าจะไปส่งน้ำแข็งเหมือนเดิม ส่วนเสียคึมก็มาอยู่บ้านเนี้ย นะครับอยู่เมืองกาญ แล้วก็ขับรถอาชีพขับรถเหมือนเดิมครับ ขับรถอยู่ใน เอียงก็ บ้านโป่งนะพี่น้อง สยามคาบนะสยามคาบบ้านโป่งอยู่แถวนั้นแหละครับวิ่งกระดาษวิ่งอะไรอยู่นั่นแหละ มีแต่ผมที่ยังอยู่ที่เดิมนะครับบ่รวยน้ำมู จะเอาตัวไม่รอดแล้วผมอ่ะ ผมงงกับเจ้าของกันละ เริ่มจะไม่รอดแล้วครับ พอมีพ่อพอมีแม่นี่ตายเลย วิ่งรถทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยได้ตังค์ มันไม่ได้ตังค์ เริ่มจาก สงกรานต์มานี่แหละพี่น้อง สงกรานต์มาเท่านี้นะครับ ผมไม่ได้มีเงินเก็บจักบาทเลยแม่ท่านผู้ชมคิดดูกัน ไม่มีตังค์เลย มันก็เลยท้อ ตอนนี้ท้อแท้มากเลย มีเงินเก็บ ตังก็เอาไป เดือนไหนผมจ่ายค่างวดรถเกี่ยวเบิด 150,000เบิดเลย บัดนี้มันก็เลย หลังจากสงกรานต์มาก็เลยไม่มีเก็บ เพราะว่ามันไม่เหลือที่จะให้เก็บ เข้าหน้าฝนมานี่แหละนั่นแหละมันไม่เหลือที่จะให้เก็บครับ มันเหลือที่พอที่จะ ให้อยู่ให้กินเฉยๆนะครับ อย่างเที่ยวนี้ได้ 2,000 ก็โอนกลับบ้านไปให้เมียเมียก็ไปใช้ นะครับจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาไม่ใช้ครับ ครับว่าจะว่าครับ คือ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่จะต้องหานะครับถึงแม้ว่า มันจะไม่พอใช้ก็ตามผมก็จะพยายามให้ดีที่สุด นะครับ ออกมาแล้วโทรหาเมียก่อนครับผมตอนนี้นะพี่น้องนะครับ <laughs> โทรหาเมียก่อนคืนหอดเมียละ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ